อ่าสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องช่างยนต์คนเก่งนะครับ วันนี้ก็ อ่าผมพามาส่องใต้ฝากระโปรงนะครับ ของไอ้เจ้า Ford T สี่ ครับ ตัวนี้อ่าเป็นรุ่นเทอร์โบแล้วนะฮะ ก็ไม่เทอร์โบกับเทอร์โบต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็จะต่างกันที่ชุดเทอร์โบนะครับ ที่ว่าไม่มีท่ออินเตอร์นะฮะ แต่อุปกรณ์อื่นคล้ายๆกันนะครับอ่าสำหรับใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะฮะก็ อ่าหรือสงสัยก็ inbox มาถามผมในเพจได้นะครับอ่าเจ้าตัวนี้นะฮะก็คล้ายๆกันหมดนะครับ four wheel ไม่ four wheel นะฮะ อ่ารูปลักษณ์เครื่องคล้ายๆกันนะครับ อุปกรณ์ตำแหน่งใกล้เคียงกันนะครับ ก็เอางั้นเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ อ่ามาทางด้าน ซ้ายนี่ก่อนแล้วกันนะฮะก็ อ่าตรงนี้นะครับ อ่าเห็นชัดเจนเลยคือตรงนี้นะครับ นี่ ปัดน้ำฝนนะครับ น้ำนะครับ มาเติมตรงนี้นะฮะ อ่าต่อไป ตัวนี้เติมน้ำมันเบรกนะครับ อ่าตัวนี้จะไม่เหมือนเจ้า ที ห้า นะครับ คือตัวนี้จะใช้กระบอกขับนะครับ เติมน้ำมันเติมน้ำมันแยกกันนะครับ ก็คือ น้ำมันเบรกก็เติมเองนะครับ ถ้าเป็น ที ห้า ก็จะเติม น้ำมันคลัตช์น้ำมันเบรกเราดูที่เดียวนะครับ จะมีสายลิงก์เข้าไปนะฮะ ส่วนตัวนี้แยกแล้ว ตัวเก่าจะแยกกันทำงานนะครับ อ่าต่อมานะครับ อ่าต่อมาอ่าชุดนี้นะฮะ ก็เป็นน้ำมัน power นะครับ อ่าน้ำมัน power อ่านี่มีระดับอยู่นะฮะ อ่าคันนี้ก็เติมเกินมานิดนึงนะครับ อ่าต่อไปนี่เป็นกล่องฟิวส์นะครับ กล่องฟิวส์หน้ารถนะฮะ อ่าตัวนี้เวลาฟิวส์หน้ารถไม่มานะครับ อ่า ตัวนี้ก็ตัวหนังสือลอกหายหมดแล้วฮะ มีการใช้งานอย่างหนักหน่วง ก็นี่นะครับ อ่า ฟิวส์นะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูฟิวส์ตัวนี้น้อยมากเลยมีอยู่สี่ตัวห้าตัวนะครับ อ่าอันนี้ลองมาเช็คให้ละเอียดนะครับ อันนี้ก็ น่าจะเหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีอะไรมากมายเลยตัวนี้ ฟิวส์มาจาก อ่าแบตเตอรี่นะครับ ก็ต่อไปก็น่าจะเป็นหัวเผาเป็น กรภายในรถอะไรเนี่ยทั้งหลายแหล่นะครับ อ่า ตัวต่อไปนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ อ่า ในกรณีที่น้ำมันหมดถังนะครับ ก็ต้องมานั่งปั๊มปั๊มปั๊มตรงนี้นะครับ หรือ หลายคนที่กรองน้ำมันดีเซลนะครับ ตันนะครับ ก็ต้องมาเปลี่ยนที่นี่นะครับ อ่า ตัวนี้นะฮะ ต่อไปนะครับ นี่แบตเตอรี่นะครับ อ่า แบตเตอรี่นะครับ ก็ เห็นไหมครับ สายนะครับ สังเกตไหมครับ คันนี้จะไม่มี อ่า สีบอกนะครับ ก็คือรถเก่านะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนดัดแปลงไม่บ้างนะครับ ก็ขั้วบวกอยู่ฝั่งนี้นะฮะ ขั้วลบนะครับ อยู่นี่ สำหรับพี่น้องท่านอื่นที่ jump start รถนะครับ ระวังด้วยนะฮะ วิธีเช็คง่ายๆเลยคือ สายที่มาจาก โครงรถนะครับ เนี่ย คันติดอยู่ใต้เนี่ยนะครับ มาที่แบตเตอรี่ อันนั้นคือขั้วลบนะฮะ วิธีสังเกตของผมนะครับ อ่าส่วนขั้วบวก นี่ขั้วบวกนี่ชัดเจนมากเลยคือจะเข้ากล่องฟิวส์นะฮะ อ่าก็ต่อเลยแล้วกันนะครับอันนี้ก็อ่าอันนี้ ก็เป็นอ่าเติมน้ำยาหม้อน้ำเติมน้ำนะครับเติมน้ำเติมตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น ตัวพักน้ำนะครับ วิธีเช็คน้ำยาหม้อน้ำเช็คน้ำหม้อน้ำนะครับ ให้เช็คที่หม้อน้ำก่อนนะครับไม่ใช่ไปเช็คที่ ตัวพักก่อนนะครับก็เติมน้ำให้เต็มก่อนจากในหม้อน้ำนะครับแล้วก็ไปเติมที่ตัวพักนะครับให้ได้ระดับนะฮะ หลายคนผม มาถามผมว่าเออทำไมผมเติมน้ำแล้วไม่รู้จัก เต็มนาทีนะครับก็คือไปเติม ตัวพักน้ำก่อนนะครับถือว่าไม่ไม่ใช่นะครับ อ่าตัวต่อไปนะครับ อ่า ก็ อืม ตัวนี้เติมน้ำมันเครื่องนะครับ อ่าเติมน้ำมันเครื่องตรงนี้เช็คน้ำมันเครื่องตรงนี้นะครับแต่คันนี้ การน้ำมันเครื่องนะครับไปแล้วนะฮะ อ่าเกิดการหักนะครับอ่าสำหรับ คันอื่นนะครับอันนี้ตัวอย่างผมอาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ ก็ต่อเลยนะครับอันนี้เป็นกรองอากาศนะครับมีตัวล็อกสี่ตัวนะครับ สองสิเนาะตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่ง อ่าสองตัวนะครับเปิดฝานะครับเอากรองมาเป่าได้นะครับดูแลตัวเองนะฮะ อ่าแล้วก็ต่อไปคืออ่าสายพานเห็นไหมครับ มีสามเส้นนะครับรุ่นนี้ อ่าตัวนี้เป็นสายพานแอร์นะครับ อันนี้สายพานไดชาร์จนะครับ อ่าก็วิธีเช็คสายพานก็ ดูนะครับว่าหย่อนหรือเปล่านะครับหรือตึงเกินไปไหมตึงเกินไปก็ ทำให้สายพานนะครับมีโอกาสขาดแล้วก็ทำให้อุปกรณ์ของเรานะครับมีโอกาสเสียได้นะครับเสนอแนะนิดนึงนะครับก็อะไรระบบเทอร์โบนะครับก็สิ่งที่ อ่าต้องดูแลด้วยตัวเองนะครับก็มีเรื่องเดียวนะครับก็คือเรื่องอ่าอย่างคันนี้มีรอยซึมนิดหน่อยนะครับ อ่าก็ อันนี้แนะนำแล้วกันนะครับระบบ ของเทอร์โบก็ ที่ควรระวังคือเป็นท่อยางนะครับส่วนใหญ่นะที่เจอบ่อยๆนะก็มีการขาดหลุดนะฮะ ก็ทำให้ เทอร์โบของเราไม่ทำงานนะครับก็ ไม่ลดนั่นอื่นนะครับอ่าจบไปเรียบร้อยนะครับกับการแนะนำอุปกรณ์เบื้องต้นนะครับสำหรับ อ่าเพื่อนๆมือใหม่แล้วกันนะครับ อ่าสำหรับที่ต้องการดูแลตัวเอง ในรถรุ่นนี้นะครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เอ่อยังไงก็ขอบคุณทุกคนดูนะครับยังไงก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ อ่าฝากช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับอ่าฝากกดไลค์กดติดตามให้สักนิดนึงนะครับเป็นกำลังใจในการทำต่อไปนะครับก็วันนี้มากันแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ